สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่มอูมามินะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ ประวัติความเป็นมาของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พศ 2546 โดยแยกตัวออกมาจากกิจการขององค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย กสท เพื่อให้มีความคล่องตัวในการบริหารงาน และสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งมีต้นกำเนิดนะคะมาตั้งแต่ปี พศ 2426 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันนะคะ ไปรษณีย์ไทยให้บริการด้านการรับส่งจดหมาย พัสดุโลจิสติกส์ การค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และบริการทางการเงินทั่วประเทศ วิสัยทัศน์นะคะ ส่งมอบการเติบโตอย่างยั่งยืนผ่านเครือข่ายไปรษณีย์ค่ะ คู่แข่งไปรษณีย์ไทยนะคะ มี Kerry Express ค่ะ จุดเด่นความรวดเร็วระบบติดตามพัสดุแบบเรียลไทม์ Flash นะคะ จุดเด่นรับพัสดุถึงหน้าบ้าน มีระบบโค้ดเก็บเงินปลายทาง Best Express ค่ะ จุดเด่นการขยายเครือข่ายรวดเร็วราคาจัดส่งต่ำ SCG Express ค่ะ จุดเด่นส่งของแช่เย็นแช่แข็งการดูแลสินค้าอย่างปลอดภัย J&T Express จุดเด่นราคาประหยัดมีระบบติดตามขยายสาขาเร็วค่ะ คู่แข่งทางอ้อมนะคะ บริษัทขนส่งภายในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะคะ เช่น Shopee Express Lazada Express TikTok Shop Logistics ส่งสินค้าโดยไม่พึ่งพาไปรษณีย์ไทยอีกต่อไปค่ะ บริษัทขนส่งเอกชนท้องถิ่นนะคะ เช่น NIM Express TP Logistics B Express รับส่งสินค้าเฉพาะพื้นที่แต่มีบริการรวดเร็วและตรงเวลาค่ะ และบริการดิจิตอลแทนการส่งจดหมายนะคะ เช่นอีเมล e-tag แอปธนาคาร ทำให้ความต้องการส่งจดหมายลดลงค่ะ
ต่อไปจะเป็น 7 กลยุทธ์หลักที่จะช่วยให้ไปรษณีย์ไทยเติบโตได้ตลอดทั้งปีนะคะ 1. กลยุทธ์เราขับเคลื่อนองค์กรสู่ Information Logistics ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น Post ID Digital Post Box และส่งเสริม ESG เพื่อความยั่งยืนค่ะ 2. โครงสร้างองค์กร แบ่งโครงสร้างธุรกิจหลักเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ธุรกิจไปรษณีย์ ธุรกิจโลจิสติกส์ ธุรกิจค้าปลีก และธุรกิจบริการข้อมูลค่ะ 3. ระบบการทำงาน ใช้ระบบ GPS Tracking Call Center Mobile App และ Post ID เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการค่ะ 4 นะคะ ค่านิยมเรายึดค่านิยม POST Professional Over Deliver Speed และ Tender ค่ะ พร้อมวิสัยทัศน์ Sustainable Post เราทำได้ไปรษณีย์ยั่งยืนค่ะ 5. บุคลากร พนักงานกว่า 25,000 คน พร้อมพัฒนาทักษะดิจิทัล และบริการให้เป็นมืออาชีพค่ะ ข้อ 6 นะคะ ทักษะหลักเน้นความสามารถรอบด้านทั้งจัดส่งเร็ว ปลอดภัยบริการดี มีความรู้ด้าน ESG และเทคโนโลยี 7. ค่านิยมร่วมเรามุ่ง Delivering Sustainable Go to Post Network ขยายบทบาทไปรษณีย์ไทยสู่ความยั่งยืนในอนาคตค่ะ
ต่อมานะคะในส่วนของ SWOT ของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะ จุดแข็งนะคะ มีเครือข่ายทั่วประเทศค่ะ บริการราคาถูกค่ะ เชื่อถือได้ในฐานะรัฐวิสาหกิจค่ะ มีประสบการณ์สูงและพนักงานชำนาญพื้นที่ค่ะ รองรับการส่งทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของจุดอ่อนนะคะ บริการบางอย่างนะคะ ยังสู้เอกชนไม่ได้ค่ะ เช่น ส่งถึงบ้านค่ะ 2นะคะ คัดแยกล่าช้า บริการหลังการขายยังไม่ทั่วถึงค่ะ ระบบยังไม่ทันสมัยขาดความยืดหยุ่นค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของโอกาสนะคะอีคอมเมิร์ซนะคะ ลูกค้าธุรกิจใช้บริการมากขึ้นค่ะ ตลาดใหญ่นะคะ และรัฐบาลนะคะ สนับสนุนธุรกิจโลจิสติกส์ค่ะ มีโอกาสสร้างพันธมิตรนะคะทางธุรกิจค่ะ ต่อมานะคะสุดท้ายนะคะ อุปสรรคนะคะ คู่แข่งนะคะ เอกชนเพิ่มขึ้น แข่งขันด้านราคาหนักค่ะ ลูกค้านะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมไปใช้เทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ เทคโนโลยีของคู่แข่งนะคะล้ำหน้าค่ะทำให้ภาพลักษณ์ไปรษณีย์ดูล้าหลังค่ะ
ไปนะคะจะเป็นการสื่อสารการตลาดและการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมุ่งเน้นการสร้างความผูกพันและความซื่อสัตย์ของลูกค้าด้วยแนวทางหลัก ระบบสมาชิกและสะสมแต้มกระตุ้นการใช้บริการซ้ำบริการ call center และแชทบอทตอบสนองรวดเร็ว 24 ชั่วโมง สร้างภาพลักษณ์องค์กรที่เชื่อถือได้ผ่านการสื่อสารโปร่งใส กิจกรรม CSR และโครงการเพื่อชุมชน เช่น ไปรษณีย์ช่วยชุมชน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ใกล้ชิดประชาชน การบริหารทรัพยากรบุคคลหรือ HRM ไปรษณีย์ไทยขับเคลื่อนองค์กรด้วยการพัฒนาทุนมนุษย์ให้ทันยุคดิจิทัล โดยเน้น 1. พัฒนาทักษะบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ผ่านอบรมและ e-learning 2. แรงจูงใจที่เป็นธรรมมีรางวัลสวัสดิการและผลตอบแทนตามผลงาน 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เปิดโอกาสแสดงความเห็น สื่อสารภายในเข้าถึงง่าย 4. วางแผนกำลังคนและผู้นำรุ่นใหม่ รองรับการเติบโตขององค์กร 5. บริหารบุคลากรด้วยธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้สร้างวัฒนธรรมองค์กรเข้มแข็งค่ะ
โดยสรุปภาพรวมบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะ เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้บริการด้านไปรษณีย์และโลจิสติกส์อย่างครบวงจรทั่วประเทศ โดยมีประวัติยาวนานตั้งแต่ปี พ.ศ. 2426 ปัจจุบันมีเครือข่ายครอบคลุมทุกพื้นที่ในไทย และพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรองรับความต้องการยุคดิจิทัล เช่น ศูนย์คัดแยกอัตโนมัติและบริการอีคอมเมิร์ซ แม้เผชิญความท้าทายจากการแข่งขันที่รุนแรงและพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ไปรษณีย์ไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ฐานรากของประเทศ และมุ่งสู่การเป็นผู้บริหารโลจิสติกส์ที่ทันสมัยและเชื่อถือได้ในระดับประเทศและภูมิภาคต่อไป
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ